วิธีเสียบยอดมะเขือกับกิ่งมะเขือพวง ขั้นตอนที่ 1 ก็เลือกกิ่งพันธุ์ที่เหมาะสม แล้วก็ตัดปลายมันทิ้งนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็ใช้มีดที่เราจะนี่ผ่ากลางนะ ผ่ากลางลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนที่ 3 ก็เอากิ่งพันธุ์ที่เราคัดเลือกมา เอามาปาดเป็นรูปลิ่ม เป็นรูปลิ่มแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เสียบเข้าไป ให้ผิวมันสัมผัสกันนะครับ ผิวของกิ่งใหม่กับกิ่งที่เราจะเสียบเข้าไปเนี่ยนะครับ แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็เอานี้เทปพัน เทปพันกิ่ง เทปใสพันกิ่ง ก็ขั้นตอนพันตรงนี้ก็ พันให้แน่นนะครับ พันให้แน่นเพราะกิ่งมันจะได้ติดกัน ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 5 ก็ผมจะเอาพลาสติกเนี่ยเอามาหุ้มแล้วก็ผูกติดนี่อีกทีหนึ่ง เพื่อป้องกันการคายน้ำของกิ่งพันธุ์ใหม่ ยอดพันธุ์ใหม่ที่เรามาเสียบนะครับ อันที่ 6 ก็จะใช้กระดาษ ผมจะพิถีพิถันนิดหนึ่งนะ ใช้กระดาษแบบนี้ นี่เป็นกิ่งของมันใช่ไหมครับ เราก็กระดาษมาหุ้มอีกทีหนึ่ง กันความร้อน กันแดด กันความร้อน ฝนตก กระดาษมันเปียกไม่เป็นไรช่างมัน ปล่อยไปตามสภาพนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามันแดดเนี่ยมันจะร้อนเกิน กิ่งของเรามันจะนั่น นี่แบบนี้ นี่ มาดูตัวอย่างที่ได้ทำการเสียบไปแล้ว นี่ ติดแล้วนะครับ เจริญเติบโตดี นี่ผมมาเสียบต้นมะเขือพวง กิ่งที่ 2 เป็นมะเขือม่วงกลม อยู่ตรงนี้ กิ่งที่เสียบอยู่ตรงนี้ ติดดีมากเนาะ กิ่งที่ 3 ตัวอย่างสักอันหนึ่ง อันนี้เป็นมะเขือม่วงยาว ด้านหลังนี่ก็จะเป็นมะเขือขาวนะ มะเขือขาวนี่ อ่ะ เอาตัวอย่างประมาณนี้ก่อน ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่ามาเสียบกับต้นมะเขือพวงนี่ ต้นมะเขือพวงใหญ่เนาะ แบบนี้ครับนี่ เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เรื่องของการเสียบกิ่ง เสียบยอดมะเขือ เปลี่ยนยอดมะเขือพวงเป็นมะเขือยาวหรือมะเขืออื่นๆ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ